วันนี้ปุ้นขอเป็นคนเปิดให้ภูมิ
พี่บุ้ม
แล้วพี่
Are you ready?
แล้วจะเปิดทำไม
One two three let's go ถ้ากลัวว่าจะแพ้แต่แพ้ก็แค่เกมไม่เป็นไร ไม่ได้อาบน้ำ
ไม่เอาอีกเพลงนึงอันนี้ตัดหลงกันไม่ได้
ยังไม่ได้อาบน้ำอย่างเงี้ยอยู่นะอยู่อย่างเงี้ย
เห็นไม่รู้ว่าเราเว้ยเรียง
ไอ้เราครบไหมเราครบไหม
ยืนเรียง
เราครบก่อนเราครบก่อน เขามีแบบ
เป็นสาวตั้งกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันมาพบผู้ชายยอดดีแต่
เที่ยวดูนะเฮ้ย
นี่ เตรียมตัวพบกับ
ต้องมีคนเดี๋ยวเราใครขาดใครคน
คนมั่วเลย
หาน้องหมวย
มาแกะเพลงอะไร
เอาดิไปเรียกดิ
พี่หมวยรีวี
ไปเด็กน้อยไปเรียกหมวยมา
กำลังคลุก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 
ยังไม่เห็นน้องน้อยผู้ชายฟังเลยใช่เรื่องไหมอ่ะ
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ
พี่หมวยบอกว่าอาบน้ำก่อน
เฮ้ยกามบ้ากามเราเนี่ย
บอกว่าพี่แม็กคนเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อาบน้ำแบบนึง
ฮะ ใครอาบ
พี่แม็กขนเสร็จแล้วแต่ว่าบอกว่าพี่แม็กขนเสร็จแล้วแต่ว่าพี่ถอดเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อน
รู้ไหม
เอาแล้วเขารู้ไหมว่าทุกคนรออยู่ รู้เหรอ
เดี๋ยวผมไม่ตัด
เฮ้ยหยุด
ไม่ได้
ก็ดีนะตะโกนไปแล้วบอกว่าทุกคนรออยู่ ทุกคนรออยู่11คนรออยู่
ต้องเป็นผมใช่ไหม
เออ
เนี่ยตะโกนตรงนี้เนี่ยก็ได้ยินแล้ว
ตะโกนก็เก่งเขาไป
ตอนที่มาตัวสกปรกด้วย
ยัง
เฮ้ยออกกำลังกายกันอยู่
กำลังแวะขนอยู่
เฮ้ยดีนะเราก็ออกกำลังกายกันอยู่พอดี
ไปใครก็ได้ไปตาม
น้ำไม่สองอ่ะ
น้ำ ไปเร็วจะได้ไปนอน
จะถึงห้องน้ำไหมเนี่ย
ใช่ดึกแล้ว
โอ้โหนี่
นะครับปลาหมึกมาไว้ตรงนี้
กับบ้านนอกตั้งหลายสอกหลาย
ใครนอนเตียงข้างปอนอ่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรดีแล้วคนละเตียง
นี่อาบน้ำถึงไหนแล้ว
เออดีมันดีตรงมันคนละเตียง
โอ้โหดิ
เป็นไงบ้าง
เมื่อคืนกลด้วย
เออปอนกล
ตื่นมาไม่มีหนวดเลยไหม
เออ
ทำไมนอนกล
แก้แพ้
นอนโกน
อ้าวเฮ้ยหญิงคุณ
งานโกนก็มาจ้า
ยาผมไม่ได้เลยมือสะอาดมาเจอผมสกปรกอ้าว
ขึ้นไปหลับเลยหลับแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วอาบน้ำก่อนหมวยอาบน้ำ
อาบน้ำเร็ว
อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวรอกันไปรอกันมา
ผู้ชายอาบเร็วกว่าผู้หญิงนะ
อย่าขอร้อง
ดีก็เสร็จแล้ว
ขอร้องอ่ะ
ผู้หญิงอ่ะเร็วผู้ชาย
เฮ้ย
ไม่มีใครเล่น
เสียม้าแล้วกูอ้าวเป็นไงเสียม้าไอ้น้อง
ไม่หมวยว่าไง
มีม้าด้วยเหรอเลี้ยงม้า
น้าหมวยว่าไง
อาบซาดิเสียงซาเป็นไงพี่หมอว่าไง
แป๊บนึงเดี๋ยวจะรีบเอาแป๊บนึง
ทำไมกินบ่อยอ่ะ
เอามาให้พี่หมวยดิพี่หมวยที่ขอ
นี่อะไรอ่ะ
ดีแท็ก
มันเด็ดมากเลยนะ
ดีแท็กนี่
จริงเหรอ
ยังไม่ออกรอพรุ่งนี้ตื่นมา
ใครมียาอมบ้างอ่ะ
มีเต็มเลยมากเลยมันซองค่ะ
พี่เอา
เผื่อด้วยรู้หัวดีก็ทำ
เอาไปขาว
เฮ้ยขอให้ด้วยดิ
เอามาลูกพี่
เอามาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลย
เฮ้ย
เหงื่อออกเลย
เฮ้ยมันเจ๋งมากอ่ะเดี๋ยวดิไว้นี่วางไว้นี่ใครจะกินมาไว้มากินตรงนี้ดีกว่า
หลายอย่างมาก
พี่เขาพูดไม่ได้ฉีดยา
เมื่อกี้แบบเลือดกองเนี่ย
ทำไม
ไม่ทำไมไม่ทำแบบนี้
ยืนที่ช่วย
โอ้อยากเป็น
การจะตัดอยู่อ่ะ
ทำไมเข้าใจมุกไม่อยากเป็นพี่มุกบ้างเหรอไม่อยากเป็นพี่มุกบ้างเหรอ
อันนี้อร่อย
โดนกัดเขา อุ้ยแรง
เป็นไปได้หมดแหละตอนนี้
ขอบคุณนะ
ใช่ ไม่เมื่อกี้เพิ่งบีบดู
บีบทำไม
บีบไปแล้ว
อย่าไม่บีบดิเออบีบมันทำไม
ก็มันแบบมันออกมาเป็นหัวแบบใหญ่มากและแข็งมากอ่ะ
เอองั้นก็เดี๋ยวถ้ามันหาย
แจก
แกเป็นอะไรอ่ะ
แกเป็นอะไรที่สีขาวกับสีอันนี้มันต่างกันยังไง
มันไม่เกี่ยวมัน
คนละรส
เพราะว่า
อันนี้อร่อยเทาอาการเจ็บคอ
มุกหรือนี่เวลากินอะไรดีกว่าเดี๋ยวมาให้กินน้ำแล้วคืนเลย
อ๋อเป็นยา
จะบ้า
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ตูดคอปากเปื่อยเนี่ย
เราโดนตรง
เลือดเยอะมาก
ฉีดยาแก้คอมันสีของผม
ฉีดคอก็มีนะ
ใช่เหรอ
สีลงคอก็มี
บ้า
คอมันรูเลยทั้งนั้นอ่ะ
เข็มใหญ่ป่ะเราเข็มเสียงดังฟังดูเจ็บเจ็บ
ยาวเท่านี้
แต่แบบใหญ่เฮ้ยกินอะไรไม่บอกไม่บอก
เยอะไปแล้วมันบ่อยต่อไปอ่ะใครกินคืนขอนะทำไมครับขอเรียกผมด้วย
ไม่กิน
เออทำไมพี่เมย์กินน้องไม่อ้วนดีจัง
มันต้องใจเย็น มันไปออกข้างในเห็นไหมมันออกข้างหน้าออกตรงฝั่งทำไมแคลเซียมมันเยอะขนาดนั้นคุณ
อ้าวหมวยรีบมาแล้ว
ฝากครับพี่
น่ากลัวน่ากลัวมากมากเมื่อกี้
เอาพันจ่อหัวแล้ว
หัวแตกหัวแตก
เฮ้ยขออีกรอบขอท่าเมื่อกี้อีกรอบนึงเอาแบบจะกินเฮ้ยแม็กนรกจะกินหัว
โอ้โห
ใครโดนด่าแม็กผม
อะไรกินก็กินเนาะ
เออด่า
กินมะม่วงเปล่าชอบมะม่วงปอกปอกมะม่วงอ่ะ
เปิด
อย่านะอย่าว่าพี่ภูมิ
ทำไมครับ
ถ้าจับได้พี่ภูมิแรงจะแยกเป็นสองฝั่งนะเป็นมะม่วงหิมพานต์เหมือนมากเลย
โอ้
เดี๋ยวนะ
พี่ภูมิเหมือนหนังการ์ตูนเรื่องที่เป็นตาของมารุโกะ แบบตามารุโกะรู้จักมารุโกะไหม
ไม่รู้จัก
มารุโกะจะมีตา
ที่มันมีแก้ม
ที่ใส่แว่นใช่ไหมใส่แว่นตามันแป๋วป่ะ มีตาที่หัวจะเป็น
แล้วพี่มาไว้หน้าใส่
กินได้นะเขาตัวญี่ปุ่น
ไม่มารุโกะมันจะมีแก้มแดงๆ
ใช่ใส่หมวกสีแดง
เวลาไม่ทราบไม่
เฮ้ยเก๊กเว้ยเก๊กเว้ย
อย่าแกล้งเมีย
อย่า
แมงสาบพันไหนวะตัว
ทำไมแกมีชีวิตอยู่ได้เหนืออยู่
โอ้ยหาอย่างวะ
ไม่โดนกระทืบตายไปตั้งแต่อายุ
บอกแล้วต้องแบบเจ๋งๆจริงเท่านั้นถึงอยู่ได้โลก
ไม่นานหรอก
พูดเลยนะเนี่ยตอนนี้ไม่น่าแบบผมไม่น่างอกแน่นอน
ทำไม
ตายก่อนงอก
เฮ้ยงอกแล้วโชคดี
แก่ตาย
โชคดีผมบอก
ก็เหมือนตอนนั้นใครเป็นคนพูดนะบอกว่าเนี่ยดูดบุหรี่นะดีไม่ผมไม่งอก
พี่จะหิว
ดียังไงผมไม่งอก
ไม่ต้องแก่ตาย
ไม่ต้องแก่ตาย จริง
จันรู้แล้วพี่หิวใจเย็นนะ
เงินคืออะไร
ประหยัดเงินพ่อแม่เยอะมากเลยมาเนี่ย
พ่อเงินคืออะไรพี่
ตาพี่
เออนี่ก็พูดถูกถ้าอยู่ครบ3 เดือนนี่พ่อแม่ประหยัดไปได้โอ้โหกี่พันอ่ะกี่หมื่นอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ดีไม่ดีเดินเข้าเซเว่นเปิดเว็บกินเองรู้ว่าจ่ายตังค์เขาเอาชนเขากินกันหมดแล้วนะแทนที่มีเดินมาเซเว่นเปิดเว็บกินของ
แบบมีแกงงี้นะปุ๊บ กดไป
กดไป
ไม่ใช่คนดี
ของทำ
เชี่ยวชาญเลย พี่เมย์ถ้าบอกว่าถ้าสมมติว่า ปกตินะ อยู่ที่คณะใช่ไหมเราจะไม่ได้แบบคืออันนี้คือเราไม่กินกัน
คือแบบอยากกดลงเราอยากลองกดมากเข้าเซเว่น
แต่ปกติแล้วอะ
ตามหมวยให้หน่อยดูช้ามาก
วันเนี้ยเดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเรามาเล่นดนตรีให้เปิดหมดตรงนี้เลยพี่คน
จะไม่ทำ ถ้าเราไปทำที่พี่อ่ะสัญญากับใครไว้
พี่
ลองเล่า
เดี๋ยวถ้าคืนนี้เขามานะพี่เขาบอกว่าหนูวิ่งได้แล้วพี่สวยมากเลย
เราเล่ากันดีกว่านี้ว่างๆ
เพราะว่าเผื่อแบบมีคนแบบ
เดี๋ยวมีเสียงอีกอ่ะเดี๋ยวก็ไป
คือเมื่อคืนฝันว่าไปรับเด็กน้อยคนหนึ่งที่เขาแบบเคยเดินไม่ได้แล้วแบบ
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
เหมือนเขาผ่าตัด
เมื่อเช้าฟังแล้วขนลุก
อันนี้ซีเรียสเลยนี่ซีเรียสเลย
เหมือนเขากลับมาเดินได้เขาเดินเราก็พยายามเดินนำหน้านะมาเร็วเร็วมาเร็วพอผู้หญิงมาเขียแล้วเขาก็เดินมาปุ๊บพอมาเดินได้เราก็ส่งเขาที่บ้านเราก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าวิ่งได้นะพี่จะซื้อตุ๊กตาให้เขาดามตัวเขาใหญ่ขนาดนี้ นี่ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดนี้เลย พี่สัญญาก็เลยยกนิ้วก้อยเขาตอนแรกเขายกนิ้วก้อย
ตั้งใจฟัง
เขาเปลี่ยนจากนิ้วก้อยเป็นพี่สัญญาแล้วนะตาแววตาเปลี่ยนแบบ มึงสัญญาแล้วเนี่ย
กูไม่ขนลุก
สิบทีมแล้ว เพิ่มครับ โห
พี่
ไม่น่าเล่า
เล่าเรื่องอีกเรื่อง
ถามจริงนี่จริงเหรอนี่
ไอเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องไปแล้วแบบมีเสียงอะ
พี่แม็กอันนี้คือฝันที่นี่
ดูดิ
ที่นี่แล้วเขาแบบเขานั่งอย่างเงี้ย ไม่เขานั่ง มันเป็นแบบ
คือถ้าเสียง
โซฟาเนี่ย
เดี๋ยวเรา
ไม่แบบนั่งเป็นโซฟา
ตลอดทุกวัน
ไม่นั่งแบบเป็นโซฟาเงี้ยแล้วมอง
เสียงอะไร
พี่สัญญาแรกก็เพื่อนมาเด็กน้อยหน่อยพอเดี๋ยวสัญญา
มาแล้วมาแล้วหมดมาแล้ว
แล้วแบบสัญญาแล้วตาเปลี่ยน
ปรบมือหน่อยครับผ
ก็อ่านแล้วทุกคนอ่านแล้วคือ แสดงความเสียใจกับหมวยลี่ด้วยนะครับ
ทำไมคะ
คุณอาบน้ำช้าไม่มีอะไรตั้งเลย
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
เอาพี่ภูมิ
พร้อมนะครับผม
ไปพี่ไม่มีอะไรเลย
ยัง
นักล่าฝันอ่านว่าครบ
เออเปิดมาขอบคุณครับ
ไปบนอ่านอ่านบรรทัดแรก
ขอบคุณครับที่รอให้ครบ12
วันนี้รีบวันนี้รีบนอนพรุ่งนี้
อ่านกันคนละบรรทัดมา
เก็บกระเป๋าอะไร
คืนนี้รีบนอนนะ
เออยาวด้วยเก็บกระเป๋า
อ๋อ ประกาศฉบับที่2ครับ ก่อนเข้านอนคืนนี้ ขอให้นักล่าฝันทุกคนเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อย เตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตแรกในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนสบายใจ นอนให้หลับมีสมาธิ แน่วแน่ในสิ่งที่จะสร้างความสุขให้ผู้ชม ถ้ามีใครต้องออกจากบ้านไปในวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องเสียใจ เรายังเรียนไปพร้อมกับเพื่อนๆในบ้านได้ทางทีวี แม้จะได้ขึ้นเวทีเพียงครั้งเดียว แต่เราก็มาถึงความฝันของเราแล้ว ยังมีความฝันอื่นๆรอให้ไปตามหาอีกมากมาย ขอให้ทุกคนโชคดี
เราว่าไม่ขับ
ประกาศณวันที่ 25 กรกฎาคม
เราว่าเขาออก
ป้าแจ๋วยุทธนาครูใหญ่บ้าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราว่าเขาออกชัวร์
คนทุกปีก็ออกเหมือนกัน
เป็นเกมจิตวิทยา
ปีออกหมดฮะ
ผมไม่เชื่อ
ไม่นะคิดว่ามันเป็นเกมจิตวิทยาเหมือนกันแต่ว่า เขาตั้งใจทำให้เราเหมือนกับ back to basic จริงๆซึ่ง back to basic จริงๆคือมันออกจริง
มันออกจริง
แล้วมัน3 เดือนมัน11 วีใช่ป่ะ
ต้องออกเป็นละคน
มันไม่มีแต่เราก็คิดภาพเหมือนกันนะว่ามันจะอยู่จนถึงแบบอาทิตย์สุดท้ายอยู่2คนในบ้าน
ไม่สุดท้ายจะอยู่4เต็ม4คน5คน
นั่นแหละเขาที่เขาเตรียมไว้ก็คือมีคนไม่ออกเลยนะ ถ้าออกอาทิตย์ละคนคือเหลือ1คนไม่ได้คือต้องมี3อาทิตย์ที่ไม่มีใครออก
อย่างน้อย
เอางี้
3อาทิตย์
สมมติแม็กออกไม่ทำไงครับเหมือนเดิมก็เขาไม่ออก
ตอบมาจริงดู
ต้องบอก เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเรียนกับเพื่อนๆทางทีวีได้บ้านไม่มีทีวี
ไม่เขาไม่ดู
แล้วรางวัลไป
อ๋อไม่คุยกันก่อน
คุยกันก่อน
เก็บเสื้อผ้าเลย
พูดถึงสถิติ
โอ้โห
โอ้ยจะเป็นถ้าสมมติว่าต้องออกจริงๆอ่ะคืนนี้มันคือสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันครบ12คน
ใช่
เพราะคืนนี้เราจะไม่นอนก็เดี๋ยวแล้วพรุ่งนี้คืออะไร
แม็กทำอะไร
มันทิ้งไง
คือเขาเอาถุงมาใส่อีกรอบแล้วก็
จริงๆถ้าพรุ่งนี้ออกแปลว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายเราได้อยู่ครบ
งั้นอย่างนี้เรา
ต้องถ่ายรูป
บิวอีก
เราเอา12คนมานอนด้วยกันหมดเลย
ไม่ได้เขาไม่
ล้อเล่นเดี๋ยวว่า
เราผ้ารถนอนข้างล่างกัน
มันน่าจะมีอะไรให้เราจดจำ
หอมแก้มเราบง
เอางี้ทุกซีซั่นอ่ะเขาต้องคิดว่าวีคแรกไม่มีใครออกสุดท้ายก็ออก
ไม่มันออกอยู่แล้ว
ไม่พี่น้องว่าถ้าใครออกอ่ะทิ้งของไว้อย่างนึง
คนรักแร้
ไม่ทิ้งของไว้อย่างนึง
โอ้ยดูต่าง
ได้
คนรักแร้ก่อน
พี่ทีมทิ้งถุงมือไว้
ไม่ได้ขอบเหลืองตรงกลาง
เออ
ของเราสิ่งหนึ่งเหรอ
ของต่างหน้าจริง
แหวนไม่ต้องนะ
ไม่นะ
มองไว้
แหวนไม่ต้องนะ
มองไว้ตรงเนี้ยแบบอย่างน้อยเดินผ่านจะรู้ว่า
ไม่
เรา
มันก็ทุกคนก็วาง
แต่เขาจะเก็บไปป่ะ
เรามี12คน
เดี๋ยวเขาให้ถ้าเขาให้ก็จะดีนะ
ไม่
ไม่ดีด้วย
ไม่
แต่เขาให้แรกตอนแรกคือยังไม่รู้สึกตึงอะไรนะพอแบบมา
พออ่านไอ้ฉบับที่สองเนี่ย
ไม่มีใครอยากออกหรอก
ตอนแรกไม่เครียดเลยพอ
อ่าน
ฉบับสอง
ฉบับสอง
คือตอนแรกก็คิดว่า
ให้หลับให้สบาย
ขึ้นหมด
เขาบอกหลับให้สบายด้วยเหรอ
หลับให้สบายทำใจให้สงบ
เมื่อกี้ก็กำลังดีดเลย เมื่อกี้ดีดกับไอ้น้ำอยู่
มันก็เป็นเกมแหละมันก็ต้องมีคนออกเรื่อย
ใช่มันก็
แต่ว่าบอ
ก็เป็นออกแหละมันก็ต้องมีคนเกมแหละ
อาทิตย์เดียวก็สร้างได้
ไม่ช่วย
เคยได้ยินบ้าง
ไม่อยากช่วย
ก็เหมือนเวนะ
พรุ่งนี้พูดเร็วก็ต้อง
เศร้าเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ได้
พรุ่งนี้มีน้ำตา
อาจจะไม่ออกก็ได้เฮ้ยอย่าไปคิด
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ออกนะผมจะร้องเพลงอาจจะร้าจะมีน้ำต้มให้ฟัง
อาจจะล้มจะมีน้ำตา
ขอบคุณ
ไม่ใช่
พรุ่งนี้ไม่ออก
น้องอาจจะไม่ได้ร้องอีกแล้วหรือเปล่าอาจจะล้มจะมี
วันหนึ่งใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้ไม่มีใครออก
ปากเสีย
ดึงหมดเลย
ที่บอกไม่มีเครื่องเราทำเองเราจะสร้างมันขึ้นมา
อย่างซี่พี่ยังไม่มี
เดี๋ยว
พี่มีแต่น้ำเปล่า
เริ่มน้ำเนิมเอาน้ำเปล่าทำเซราปี้ไหม
กล้วยน้ำเปล่าผสมกับอันเนี้ย
ไข่ตุ๋น
ผสมกับไข่เออ
ไม่ความหวานต้องให้เวกับปูนเป็นคน
ใช่
ใจหลับไม่ต้อง
ใช่ใช่
โมบอกว่าเมื่อไหร่จะได้นอน
ขนาดกินไก่รสซอสพริกอันนั้นยังหวานเลย
เฮ้อเฮ้อ
กระพงกะเพรานี่ก็เป็นโอ้โหกะเพราน้ำตกน้ำตาล
รู้ไหมตอนนี้เราสองคนเขาเกลียดทั้งประเทศเลย
จะบ้า
ผมได้ดูรายการนึงครับ AF ครับ คนนี้คือแม็ก V6 กับปอน V4 ผมเก่งที่หนักมากผมไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเกลียดทั้งประเทศเลยตอนเนี้ยโอ้โห
ผมด่าคนอื่นไปทั่วเลยครับ
เราต้องคลายเครียดด้วย เรา
เครียดใคร
เราไปนอนกันดีกว่าให้ปวดตามากเลยตอนนี้
ผู้ชาย6คนเนี่ยตอนนี้คือรักกันมากสนิทกันมากตอนนี้ตั้งแก๊งกันแล้วเป็นผู้ชาย6คนมีท่าด้วย
ท่าด้วย
เอาท่า
โอ้โชว์ดิ
โชว์
ยืนเลยยืนเรียงกันเลย
เฮียก็มีกับเขาด้วยเหรอ
แน่นอน
ตัวเฮีย
เฮียก็เป็นผู้ชาย
ตัวเฮีย
เฮียเป็นหัวหน้าแก๊ง
บอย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 นำมาบอยบอยนำบอยนำบอย
นัดกันก่อน
เฮียอยู่ไหน
ปูนลงมานั่งสิผู้ชายอะไรหรอนี่ผู้หญิงอยู่นี่
เฮ้ยนี่
พี่เมย์ไปใกล้ๆเดี๋ยวฟันโชว์
ทำไมตื่น
โอเคนะ
ถูกจังเลย
โอเค3 4โอเคมา
โอ้ถอดเสื้อด้วยป่ะ
พอแล้ว
พบกับพวกเราครับทั้ง6คนในมาดของ
โถ่
อะไรอ่ะ
โจเล
พวกเรา
เดี๋ยว5 4 3 2 1
พวกเราคือ
โอ้โหซีแพค
มีสักคนไหม
มีอยู่ข้างในโหเราซ่อนรูปจะรู้อะไร
เกลี้ยง
เนี่ยยังพี่ภูมิดูเป็นผู้ใหญ่ก็เสียตรงนี้แหละ
ผมพวกแกนี่แหละ
26แล้วเหรอ
รู้เรื่อง
9 ปี
ใช่
แปลว่าพี่ปัญญาอ่อน
หนึ่งเนี่ยเพิ่งดูเมย์กับจักรจันทร์ห่างกี่ปีห่างกี่ปีเมย์อายุเท่าไหร่22กับจักรจันทร์
เบาใช่
17 5 ปีคุยกันไม่รู้เรื่อง
ทำไม
เดี๋ยวถามก่อนเมย์คุยกับใครรู้เรื่องครับ
พี่เมย์เขาสื่อสารทางฟันจะบอก
เอาไม่สื่อสาร
จิกโคตรบ่อย
23 แต้ม
23แล้ว
26แล้วเหอะ26แล้ว
26กับ23
ติดลบแล้วตอนนี้คะแนนติดลบ
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องเลยยังเป็นคู่จิ้นกันอยู่เลย
จิ้นยังไง
อู้จริงยัง
ก็งงอยู่
ไอ้จันนี่แบบหน้าของจริงมากไม่รู้เลย
ดีคู่ดีคู่ดีอ่ะคู่สุดท้ายเมย์ก็จะ
ไม่ใช่คู่สุดท้ายคู่พี่
อ๋อคู่เมย์ก็จะเดี๋ยว
ใครเป็นคนไปบอกผมอยากให้ลูกผมตีหน้าน
อนแล้วจ้าแต่พรุ่งนี้ไม่มีสื่อนะจ๊ะ
ไปนอนกันไปนอน
พี่ไปนอนก่อนเลยดิ
อ่ะนอนละ
ยังไม่ได้อาบน้ำมาเลย
ยังนอนไม่หลับอ่ะเอาตรงๆป่ะ
เอาเนี่ยแม็กอยากได้ความเห็นจากมุกคนเดียวได้เลย
ทำมุกไม่พูด
โอ้โหจะออกจากกันไหม
ไอ้แม็กนี่เอาอยู่แล้วนะไอ้อะไรก็ตัวนี้อะไรก็มุกตลอดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยกเวทอยู่เมื่อกี้ยกเวทอยู่
เดี๋ยวมุก
แม็กมุกนะขนาดผัวเป็นมุกแม็กเลยอะ
อะไรนะ
แม็กมุกผัวเล่นเป็นมุกแม็กเลยอะ
เอาตกลงกันตอนออกว่า เดี๋ยวนะจบไปเฮ้ยแต่ว่า
อย่า
เราพูดอย่าใช่เดี๋ยวคอนเสิร์ตแล้ว
อย่าละขอร้อง
เคยแล้วเคยลองแต่ก็ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้ว
เนี่ยน้องไอ้น้องวันบอกว่าให้ไปเที่ยวบ้านไอ้น้อง
ไม่เอา
บ้ายังไม่ออก
นอนพอไหม12 คน
ยังไม่ออก
ไม่พี่หมายถึงตอนจบแล้ว
พรุ่งนี้ก็ไปเตรียมบ้านก่อนหน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาว
พอ ก็พี่นอนพอ
แกก็ไปเตรียมบ้านพรุ่งนี้แกไปเตรียมบ้านของพรุ่งนี้
ปากเสีย
บ้านพี่เป็นห้องเลยนอนกัน12 คนได้
เอาดิ
บ้านที่อยู่แค่ตรงนี้เองไม่ใช่หรอ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
จริงเหรอ
เจ๋ง
เอาอยู่ใกล้ๆกัน
นั่งรถไฟไปใช่ป่ะถึงสถานีรถไฟปุ๊บเดินเข้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
10 นาทีถึง
บ้านที่อยู่สถานี
ไม่ถึง เกือบ10 นาที
กูได้ไม่สะดวกกว่า
อ๋อที่ว่ามันเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะป่ะคนละโต๊ะเลย
พูดอะไรลงรถไฟกี่นาที10 นาที
เชียงใหม่ไง ก็นั่งรถไฟไปสมมตินั่งรถไฟไป13 ชั่วโมงใช่ป่ะประมาณ14เย็น
ไปบ้านแม็กสะดวกดีรู้จักสถานีรถไฟนะของปูน10 นาทีถึงของแม็กสะดวกกว่าครับ
ทำไม
พอลงจากรถไฟปุ๊บนั่งสองแถวต่อไป15 นาที
เป็นไง
ลงมอเตอร์ไซค์รับจ้างต่อ10
เดี๋ยวก่อนนะแม็กแล้วก็เดินแล้วก็ไปปั่นจักรยาน
แล้วเดิน
ไปต่อพิษณุโลกกำแพงเพชรไหมล่ะ
ถึงบ้านพี่แม็ก
จ้างไม่ใช่ไหม
ดินแดงอยู่ตรงหัวเข่าพอดี
ดินแดง
โอ้โหเฮ้ยน้ำคุณบอกโคราชไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โห
มี
เอาเหรอไม่รู้เคย
มีทุกที่อะพี่
โอ้โห
พี่บ้าไปแล้วเหรอ
โอ้โห
พี่รู้ไหมมีแท็กเตอร์รับจ้างด้วย
มีแท็กซี่ด้วย
ก็ลำปางยังมีม้าเลย รถม้า
ก็เป็นอะไรเป็นกินเนี่ย
เขา
เดี๋ยว
ไอ้ปูมันติดเราไปแล้วเรื่องความมึนเสร็จแล้ว
พี่ปูนบอกอันนี้แค่รถม้านะธรรมดา
ทำไมครับ
เจอมอไซค์ม้า
เป็นยังไงครับ
นั่งอยู่น้องมอไซค์ม้า
โอ้น่าได้นะครับ โอ้ไม่พี่ผมครับ เดี๋ยวแม็กไปสมัครเลยนะครับ
พูดเลยนะถ้าวิ่งแรกแม็กออก
มันลายเว้ยมันลายกาด
คิดนานไหมคิดนานไหม
แม็กนี่อะไรก็เล่น
มอไซค์มา
น้องมอไซค์มา อะไรเนี่ย
พี่
พี่ภู
ภูเห็นหน้าพี่มุกอะพี่มุกกลับมาเลย
ลายมาก
มอไซค์มา
ใส่มา โอ้ไม่กล้าขึ้นเลยครับ แต่ว่าเคยขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่กรุงเทพหนักสุดเลย480
อุ้ยทำไมหนักขนาดกินเยอะเลยเหรอ
คิว700
ไม่ นี่ตอนแรกมากรุงเทพครั้งแรกเลยที่บอกมาดูคอนเสิร์ต SM Town อะนั่งจาก
ฮะดูคอนเสิร์ตอะไรนะ
พี่ดูคอนเสิร์ต SM Town ด้วยเหรอ พี่ดูอะไร
มาดูคนเดียว
ดูอะไรมาดูอะไรเนี่ย
ดูดงบังชิกิ
ดงบังชิงกี
โถ่
นะครับแล้วทำไมไปดูแล้วหน้าเป็นอย่างนี้อยู่ครับ
ไม่คือแบบจะบอกว่าคือ ไปดูแล้วแบบ
นั่นก็เจอ
คือไม่ได้ฟังเสียงร้อนนะโหอีเจ๊ข้างๆโอ้อะไรของโอ้อะไรของคุณเนี่ย เขาทำอะไรก็กรี๊ดเขาหยอกกันจิกกันก็กรี๊ดผมไม่ได้ดูอะไรเลย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
มากรุงเทพมาดู SM
ใช่คือต้องบอกก่อนมันมีเรื่องมีที่มาที่ไปคือ นี่เป็นคนแอนตี้เกาหลีตอนแรกแบบโหเกาหลีขายหล่อขายหล่อแล้วผู้หญิงก็กรี๊ดไงเพื่อน
เขาจะครบแค่ตรงนี้ไปออกอากาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแบบ
แล้วก็จะ
ไม่อันนี้ไงแล้วเขาเนี่ย เราก็เลยแบบถามว่าเออเนี่ยแล้วไอ้วงเนี่ยมันชื่ออะไรถามว่าเห็น TVXQ แค่นี้พอในใจแล้วแบบแล้วถามว่าเนี่ยกรี๊ดกราเคยเจอตัวจริงหรือยังอะไรเงี้ยเราก็แบบกลับไปดู YouTube เปิดดูโหมันเจ๋งจริงอะแล้วแบบอยากเอาชนะเพื่อนด้วยอยากเอาชนะผู้หญิงแบบว่าคุณกรี๊ดกราดอยู่แค่เนี้ยแต่ผมได้ไปดูแล้วนะครับแอบไปซื้อบัตรเลยแล้วแบบคิดดูอะเด็กน้อยม.6 อะต้องเก็บซื้อบัตรคอนเสิร์ต ตอนแรกจอง800หมด หมดต้องเอาเป็นบัตร1,500โหแล้ว1,500แบบ
นั่งรถมา
นั่งรถไปอีก
นั่งรถมาแล้วแบบพอไปถึงนะเราก็คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาดูออกว่ามันนอกมาแล้วเสร็จตู้เหยื่อมาแล้วน้องๆ
เขาเลยพูดว่า
น้องๆมอเตอร์ไซค์มาใช่โอ้อะไรวะ ไม่เขาถามว่า น้องๆไปไหน คือมีพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่กรุงเทพบอกว่าให้ขึ้นแท็กซี่อย่าขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างใครชวนไปไหนจะไป น้องๆไปไหนอ๋อไปขึ้นแท็กซี่ครับมาพี่พาไปผมไม่ใจดีมาเลย ก็นั่งอยู่นั่งเอาขึ้นรถเอาให้หมวกกันน็อกด้วยให้ทำไมขึ้นแท็กซี่มันไกลกันเลยแล้วใส่ปุ๊บก็ขี่ไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันไม่ถึงแท็กซี่สักทีอ่ะแล้วแบบเฮ้ยแล้วพี่ครับพี่ไปไหนน่ะ อ๋อเดี๋ยวพี่ไปส่งเลยเร็วเร็วกว่าเนี่ยรถติดเห็นไหมเนี่ยอ๋อครับครับก็ไปถึง เขาชวนคุยปุ๊บคราวนี้ก็ถามว่า แล้วน้องมาจากไหนเนี่ยอยู่นี่เอาไปดูคอนเสิร์ตโอ้ไปดูคอนเสิร์ตต้องมีตังค์มาดิดูกับใครออกมาคนเดียวครับพอไปถึงพี่ครับเท่าไหร่ครับ อ่ะ480ครับ แบบคือแบบ
พี่บอกแล้วโดน200
แล้วมันไม่จบแค่นั้น เลยมีแบงค์500เลยจ่ายแบงค์500อีก20ทิปพี่เนาะโอ้โหยังเอาทิปอีกอ่ะโอ้โห500อ่ะเต็ม
จากตรงไหนไกลปะไกลปะ
ก็ไปถึงสนามราชมัง
จากตรงไหน
โอ้ยก็ไกลอยู่นะ
จากหมอชิดสนามราชมังนี่ผมเคยนั่งมาแล้ว250
ไม่ไกล
ก็พี่เขาบอกว่าพอโทรถามบอกพี่พี่แม่งไม่มีตังค์แล้วเนี่ยคือมีตังค์1,000ออกไปอ่ะแล้วแบบค่านั้นก็โดนไปแล้ว500แล้วแบบเหลือ300อ่ะแล้วเหลือ มีเนี่ยมีซูเปอร์จูเนียร์มีใครบ้าง
ทางอินโดเฮ
โด
ยเงียบ
ไม่หลอกพี่ไม่หลอก
เราไล่ได้13คน
ขึ้นยอกเหรอชื่อ คางฮูยอน เนี่ยไอ้นี่ไม่ถูกที่ตีคูยอน
ทุกคน พายุ
พยูฮยอน
โอเคคายูยอน ก็ใครอีกอ่ะ
คายองคายู
ชินดงชินดง
เออนี่เก่งเนี่ย
ฮีซอน
ฮีซอน
ลาเจ
เขาชอบ
ดงบังนี่เคยไปดู
โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดงบังนี่เคยไปดูเหมือนกัน
เฮ้ยจริงไหม
แถวสี่แยกบ้านแขก
พี่เมย์
โอ้ยเยอะแยะเลยดงบัง
เฮ้ยแต่มันมีจังหวะไอหมู่บ้านหนึ่งที่แบบในประเทศไทยที่ว่าหมู่บ้านดงบัง
อยู่ทุกคนสวัสดีเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
บายบายนะ
บาย
บายไม่โอเคอ่ะ